เอาละฮะสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะครับผมเกมนี้เป็นเกมแบบต้องเปิดด่านไปเรื่อยๆแล้วหลบไอ้พวกสัตว์ประหลาดที่มันจะคอยแดกเราตลอดเวลาซึ่งผมก็จะไม่เล่นเกมนี้แล้วเพราะว่าเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรกับชีวิตตัวเองละ เดี๋ยวทำไมหนึ่งร้อยวะ ทำไมหนึ่งร้อย โอเคยังไงก็ตาม แล้วเสียงเกมอาจจะดังหน่อยนะแต่ไม่ต้องกังวลหรอกคุณผมจะลดเสียงเกมให้พวกคุณให้พวกคุณไม่หูระเบิดกัน เพราะว่าผมรู้สึกผมรู้สึกได้ว่าตอนนี้หูผมก็ใกล้ระเบิดละโอเค นี่ไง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  อันนี้จริงผมสามารถเข้าไปอยู่ตรงนี้ได้ผมเข้าไปตรงนี้ได้ไม่ไม่ no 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 ไม่ใกล้เคียงเลยหนูแต่ทุกอย่างมืดชิบหายไม่มีไม่มีอะไรต้องกังวลคุณไม่มีอะไรต้องกังวลทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของผมทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของผมแค่เราอย่าอยู่ที่นี่นานเกินไปเพราะว่าผมผมรู้สึกกลัวเหลือเกิน เอ่อไม่ไม่ไม่ผมไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้นผมคือฮิเดกิ ผมคือฮิเดกิผมไม่เคยกลัวอะไรโง่ๆความกลัวความมืดเหรอ ผมอยู่ในความมืดอยู่แล้วผมจะกลัวทำไมใช่ไหมล่ะ โอ้ดีเพื่อน ผมเคยเล่นเกมนี้ก่อนหน้านั้นแล้วผมก็เกือบชนะละสิ่งที่ตลกก็คือผมตายเพราะว่าเลือดผมไม่พอ ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมตายได้ไงแต่มัน แต่ที่ผมรู้ก็คือผมตายโง่พอที่ ผมจะเอามาทำคลิปได้ถ้าผมอัดไว้อะแต่ว่าไม่คุณไม่ไม่ไม่ตอนนั้นผมเล่นอยู่เล่นอยู่กับเพื่อนผมแล้วผมก็ลืมกดอัดแล้ว <coughs> โทษทีฮะมันต้องมีบัตรอยู่สักที่หนึ่งผม มันต้องอยู่สักที่หนึ่งอ่าตัวนั้นเหรอ ตัวนี้ไม่มี แปลว่ามันอยู่ลิ้นชักห้องที่แล้วหรือไม่ก็อยู่ในตู้นี้เนี่ย ผมฉลาดจริงๆ อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอกล้องกล้องโอเคโอเคโอเคผมเจอกล้อง เตรียมตัวเตรียมพร้อมพร้อมเข้า โอเค แม่งเอ้ยทำไม ผมอยากจะซื้อไฟฉายนะแต่ <laughs> แต่ว่าผมไม่มีตังค์แล้ว โอ้ what the fuck is this เออประถือ what's that what's that boy okay let's go เออ อ่า เออ เออขนลุก อันนี้ไงไฟฉาย อ่าขอบคุณมากขอบคุณมาก thank you thank you thank you very much let's go let's go แต่มันก็มาอีกแล้วแล้วเข้าแล้วเข้า ให้กูเข้าไปให้กูเข้าไป ถ้าถ้าผมกลับไปห้องที่แล้วมันจะได้ไหมเพราะว่าเราอยู่ห้องที่ ประตูมันน่าเออนะโอ อืมเกือบละโอเคอาจจะไม่ใช่คุณอาจจะไม่ใช่เราไปกันดีกว่า บางทีการที่เราเดินหน้าต่อไปอาจจะเป็นทางที่ดีสุดกับชีวิตของเราใช่ นบ บัตรมันอยู่ไหนวะ ผมอาจจะใช้ไอ้บัตรตัวนี้ก็ได้แต่ปัญหาก็คือ มันจะเปลืองเปลืองของสิคุณ เพราะฉะนั้นเราควรหามันมันน่าจะอยู่บนโต๊ะนี่แหละผมแค่ ตาเซอร์ไม่เห็นเอง อ่า อ้าว อยู่นี่นี่เอง โอเค โอเคเกิดทำไมทำไมแบบนี้มันปิดเปรี้ยวอย่างเงี้ยเนี่ยผมต้องมุดอีกแล้ว วื้อสนุกสุดๆเลย ชอบจริงๆการมุดท่อ อะไรเนี่ย ผมผมถึง checkpoint
Navi is trying to guide you through our jetsuit evaluation course. We won't be turning on the firewall though, so you should be fine. Hopefully.
หวังว่านะ ขอบคุณมากหวังว่านี่นะ มึงรอกูเล่นใช่ไหมเนี่ย กูจะตายห่าแต่มึงบอกว่ามึงหวังว่ากูจะรอดเหรอ โอเคแฟนเอานั่นนั่นคือหน้าที่ผมอยู่แล้วยังไงก็ตามเราไปกันดีกว่า พวกคุณฟังผมนะตอนนี้ยอด sub ของพวกเราอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ sub และเหลือแค่สิบ sub ผมก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพราะเพราะฉะนั้นคุณช่วยกด subscribe หน่อยได้ไหมผม ผมขอคนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมคุณรู้เลยไหมผมผมจะ อืม ผมคิดว่าภาพเปิดหน้าไปยังไงมันมันก็ไม่ได้ มีอะไรหวือหวาทุกคนก็ทำกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะ เปิดเผย ข้อศอกของผม ผมรู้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 ว่ายุคสมัย ผมรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมัน เราต้องคิดถึงสังคมแล้วก็คิดถึงเรื่องเด็กๆด้วยแต่ว่า ถ้าคุณอยากให้ผมโชว์ข้อศอกของผม กดติดตามผมให้ถึงหนึ่งแสนซับ อ๋อมาแล้ว สวัสดี เพราะฉะนั้นเราควรจะไปประตูนู้นแต่ก่อนอื่นผมอยากจะ เข้ามาในห้องนี้ What the hell เยี่ยต่อยเด็ก เฮียตายซะไอเด็กเฮียฮ่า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  โอ้ โอ้ ให้ตายสิไม่เคยรู้สึกดีกับการต่อยเด็กแบบนี้มาก่อนเลย อันนี้อะไรนะ
Under normal circumstances, a firewall is activated to encourage contestants to quickly make their way through the course. However, given your current situation, the firewall will be turned off to help alleviate stress. Good luck.
The fuck you mean? Fuck. โอเค อู้ โอเคเออ โอ้กลับ ไปไปไป go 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 ฮึบ เออ ฮึบ โอ้ shit ผมลืมฮึบ เร็วสิกดย่อ fuck อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าว โอ้ fuck oh fuck อ้า อ้า fuck I'm dead ผมตายแล้ว